สวัสดีค่ะทุกคน มาเก็บเห็ดกันต่อจ้า เดี๋ยวนะ ว่าจะเอากรรไกรมาวันนี้ลืมจริงๆทุกคนค่ะรีบ ไม่รู้รีบทำไมอ่ะรีบจัง วันนี้เจ๊จะมาเข้าป่าแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ เพราะว่าต้องรีบกลับไปประชุม ประชุมนะจ๊ะ นะคะ มากับตะกร้าคู่ใจอีกแล้วจ้า โอ้ดอกเล็กๆก็ไม่เก็บไปนะจ๊ะ วันนี้เปลี่ยนไซส์ตะกร้ามาค่ะ เอาตะกร้าเบาๆมา เอาตะกร้าแบบว่า ไม่หนักมากเนาะ น่าจะ เก็บเต็ม เต็มก่อนเวลาคิดว่าถ้าเจอเยอะนะ <laughs> ยังไม่รับปากค่ะ ไปค่ะ โอ้ยทุกคนดูบรรยากาศยามเช้า ดูบรรยากาศยามเช้าค่ะ ดูแสงแดดอ่อนๆค่ะ อืมสดชื่นมาก นะคะเห็ดเหลืองตระหง่านเลยค่ะตรงนู้นโอ้เห็ดไม่ใช่เห็ดเหลืองเห็ดขาวนี่ สวยมากค่ะ เจอเห็ดหนังไก่อ่อนๆจ้ะ งวดที่แล้วไม่ขึ้น โอ้เขามาขึ้นงวดนี้ตัวนี่ โอ้เขาเพิ่งขึ้นค่ะทุกคน เห็ดหนังไก่หลายดอกเลยค่ะ อันนี้ได้ปะเนาะนี่ อันนี้อึบอึบ โอ้โหทุกคนดูขา สวยมากค่ะ ขางามมาก อืม เห็ดหนังไก่ ปาดอ่อนๆ เนี่ย ปาด อืม อยู่ในพุ่มไม้สวยๆดูดอกสวยงามมาก นี่ค่ะ สวยมากจ้ะ อือหือนี่ อันนี้ก็กินได้นะคะเห็ดเนี่ย เขาชื่อเห็ดอะไรเนาะลืม อพอจะพูดก็นึกชื่อไม่ออก กินได้อยู่ แต่ว่ามันแก่แล้วค่ะ แก่แล้วมันก็สิบ่ไม่แซ่บนะจ๊ะ สิบ่ไม่แซ่บ โอ้ พอได้อยู่นะคะ ป่าเปียกแรงมากค่ะ โอ้โหนี่เกือบไม่เห็น เกือบมองไม่เห็น ขาสั้นมากค่ะตรงนี้ เห็ดนี้ต้องเก็บเอาขาไปด้วยถึงจะอร่อย <laughs> แล้วแต่คนชอบค่ะ ได้ขาไปอย่างเงี้ยสวย อร่อย เก็บยากจังค่ะตรงนี้ เก็บยากมาก ขึ้นแบบธรรมชาติเนาะตรงไหนก็ขึ้นนะคะ รกขนาดไหนก็ยังขึ้นนะคะเนี่ย โอ้ย โอ้ยชมธรรมชาติค่ะ เสียงรถดังมาก นู่นค่ะ เสียงรถดังดัง ไม่ได้ไม่เจอเป็นกอนะคะวันนี้ วันนี้คงไม่ได้เดินเข้าป่า ที่ ออกเป็นกอกอค่ะคงไม่ได้เดิน เดินเลาะทางอยู่แถวนี้แหละค่ะ เลาะทาง วันนี้ย่อตะกร้าด้วยค่ะ <laughs> เอาตะกร้ามาเล็กๆจ้า ตะกร้ามาน้ำขวดนึง นะคะแล้วก็ โอ้ยไม่ได้เดินป่าสักหน่อยก็ยังดีนะ ก่อนไปทำงาน <laughs> วันนี้ทำงานดึกเลยค่ะ ทำงานเลิกดึกเลยจ้านี่ สวยค่ะทุกคน สวยมาก พอมีให้เก็บนะคะประปรายแถวถนนเนี่ย <laughs> ทางนู้นกำลังเก็บไม้แบบ แรงมากตอนแรกอะเจ๊ว่าจะพา จะพาไปเก็บเห็ดที่เจ๊ ทิ้งเอาไว้นะคะวันนี้แต่ทีนี้ พี่เขาเอารถมา เก็บ ต้นไม้แล้วค่ะ ทีนี้เล็ดเอ่อเห็ดนี่เละเลยค่ะตรงนั้น ป่านั้นนะใกล้ถนนด้วยค่ะไม่ต้องเดินไกล จอดรถก็เก็บได้เลยค่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจดูว่าเขาจะเละขนาดไหน <laughs> โอ้ มุนอุ้ยปุ้ยแน่นอนนะจ๊ะ เจ๊เห็นสภาพพี่เขาขับแล้วเมื่อกี้ เจ๊ไป แต่เขาคงเก็บหมดนะคะ น่าจะเก็บหมดนะคะ คิดว่าโอ้โหดูขาทุกคน ดูขาดอกนี้ ใหญ่โตมโหฬาร ทางนี้อีกเอาทางนี้อีกโยกโยกค่ะโยก โอ้เจ๊ไปดูคลิป เก็บเห็ดของหลายๆท่านก็โอ้ย เนาะสะอ้อนหลาย เห็ดหลายโพดพุ่นค่ะ นู่นค่ะเยอะค่ะไปจ้า มีเพื่อนๆถามว่าเออเห็ด ป่านี้ เจ๊ยังเก็บได้เหรอคะเออเขายังไม่ได้ล่าสัตว์ค่ะก็เลยเก็บได้เนาะ นี่ค่ะได้ไปแล้วขยุมหนึ่งค่ะทุกคน เก็บไปเรื่อยๆจ้ะเดี๋ยวก็เต็มเองนะคะ ดูดูขานะ ดูขาใหญ่มากจ้ะ เก็บอยู่ริมถนนนะคะวันนี้ไม่ไปไหนหรอก วนไปก็วนมาอยู่แถวเนี้ย เอองวดที่แล้วมาไม่เห็นตรงนี้ ใส่พึ่งโผล่มา ปีนี้ไม่รู้นายพรานไปล่าสัตว์ตรงไหนเนาะ ไม่ทราบได้ค่ะปกติเขาก็จะล่ากันอยู่นี่นะคะทุกปี แต่สงสัยมามาเดือนหน้าค่ะ ถ้าเขาไม่มาเดือนนี้เดือนหน้าเขาจะมา เขาก็เปลี่ยนป่าไปเรื่อยๆเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ หาต่อหาต่อ โอ้ไม่มีค่ะ คลิปที่แล้วได้เห็ดผึ้งหวานดอกนึง <laughs> ถ้ารถเขาไม่มาย่ำก่อนเจ๊คิดว่าเขาน่าจะออกนะยังมีหวังนะเขาทุกคน ยังมีหวังว่าเห็ดผึ้งหวานจะขึ้นอีกรอบหนึ่ง <laughs> อุ้ยลืมบอกไป วันนี้ติดลบองศานะคะ เป็นน้ำแข็งเลยค่ะข้างนอก นี่ค่ะ ดอกสวยมาก สวยดอกแข็งแรงมากค่ะนี่ ดอกเล็กๆอย่างนี้ก็เก็บไว้ค่ะ มีอีกบ่อในป่านั่น มีอีกบ่อเนาะไปดูสิคะทุกคนมีบ่อ ไปด้วยกันค่ะ ลุยไปด้วยกัน ว้ายมีอยู่ มีอยู่ค่ะทุกคน ไม่เสียเที่ยวค่ะ คือ เดาเอา เดาเอาก็มีนะ สวยมากดูดอก ดอกเขาเป็นแป้งๆค่ะทุกคนดอกนี้ เจอหมอกไหมเขาเจอหมอกหรือเปล่า <coughs> ทำไมเขาเป็นขาวๆ ขออภัยนะจ๊ะกระแอมมาจ้ะ กระแอมกระแอมแบบธรรมชาติจ้ะ โอ้ยดู ขาบางทีก็ส้มบางทีก็เทาๆอย่างเงี้ย ใครที่ยังเอ่อไม่คุ้นเคยนะคะ เจ๊ไปดูตามเพจเนาะ บางที ถ้าเราไม่มั่นใจอย่าไปเก็บนะคะทุกคน ถามผู้รู้ให้มั่นใจ ถ่ายถ่ายรูปเห็ดแล้วก็ถาม ผู้รู้อะค่ะที่ติดต่อได้อะไรเงี้ย ถ่ายให้ มั่นใจนะคะ ทางที่ดีถ้ารู้จักใครก็ที่เก็บเห็ดเป็นอะก็ ให้เขาพาไปเก็บเนาะเจ๊ก็ไม่ได้รู้จากเห็ดเยอะนะคะทุกคน เจ๊เก็บเห็ดแค่แบบ สี่ห้าชนิดเท่านั้นค่ะ อุ้ยแค่นั้นก็เยอะแล้วค่ะสี่ห้าชนิด มีเห็ดถั่วที่เจ๊ยังไม่เคยเก็บเนาะ ถึงเห็นเจ๊ก็ไม่เก็บค่ะ เพราะว่า ต้องไปกับผู้รู้ จริงๆนะคะ แล้วก็ ถ้าเขาพาเก็บแค่ครั้งเดียวเจ๊ก็ยังไม่กล้าเก็บอยู่ดีแหละ ต้องเก็บหลายๆรอบค่ะ เพราะว่าผิดพลาดไปมัน แก้ไขบ่ได้จ้ะเรื่องแบบนี้ เมื่อกี้เก็บไปแล้ว มองไม่เห็นตรงนี้ค่ะ ขาไปมองไม่เห็นขากลับมองเห็น โอ้งง เขาบัง บังอยู่จ้ะ มองไม่เห็นอีหลีเนาะ มองยากยากค่ะทุกคน นี่ โอ้สวยมากเลยค่ะตรงนี้ สวยเห็ดแบบนี้สวยมาก สะอ้อนหลายค่ะ เอาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะย้อน กลับกันแล้วนะคะ เก็บไปจ้ะ ยาวไป โอ้ย รู้สึกเย็นค่ะ รู้สึก อากาศจะเย็นนะจ๊ะ เก็บไปเรื่อยๆค่ะ นี่จ้ะ อุ้ย โอ้ย ขอโทษค่ะ เก็บไม่งามนะจ๊ะ ขอโทษหลายๆจ้ะ เก็บไม่สวยเลย หลายท่านต้องไม่ชอบแน่ๆเลยจ้ะ ขอโทษหลายๆ โอ้ยเนาะ พยายามเก็บให้สวยแต่ก็พลาดนะ บางทีอ่ะ เห็ดเขาเปราะมากค่ะ ไปจ้ะ ดูค่ะ พอเราว่าจะกลับนะ ก็จะเจอเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย <laughs> ทุกทุกครั้งเลยค่ะ พอเจ๊บอกว่าจะกลับบ้านแล้วนะ ก็จะเจอกลุ่มเห็ด <laughs> นี่คือวนทางกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้เจอนายพรานสองท่าน ก็เลยถามเขาว่าเสาร์อาทิตย์นี้ล่าสัตว์ไหมเขาบอกล่านะคะ ปรากฏว่าพี่ท่านจะล่าสัตว์นะจ๊ะเสาร์อาทิตย์นี้ เราคงต้องไปเที่ยวทางอื่นค่ะทุกคน <laughs> เราคงต้องไปหาสถานที่เที่ยวค่ะ อืม โอ้ยทุกคนนู่นนู่นค่ะ นู่นค่ะเห็นไหมคะตรงนู่นค่ะไปเลยจ้านี่ค่ะ สวยมากค่ะทุกคนขาเห็ด พัด อึบ ดึงแรงก็ไม่ได้ค่ะ อึบอึบ ดอกเล็กก็จะเก็บไว้นะคะ โอ้โห ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยมันมากค่ะ เดี๋ยวก็จะหนาวและเห็ดก็จะไม่โตนะคะทุกคน ติดลบ ติดลบคอยแล้วก็คอยดูสภาพของเห็ดตอนติดลบนะคะติดลบเสร็จแล้วอะ โอ้ยเขาก็จะเป็นเกรนๆนะจ๊ะ เจ๊ไม่รู้ว่านายพรานจะเดินหาเจ๊หรือเปล่า <laughs> เข้าป่าเจอกันจนแบบ จนจะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วค่ะ เพราะเข้าป่านี้ทุกปีเนาะเขาก็เห็นเจ๊ทุกปีนะ แต่แค่เปลี่ยนสีเสื้อแค่นั้นเอง เมื่อกี้แบบเขาเห็นเจ๊ยืนอยู่เจ๊ยืนให้เขาเห็นค่ะ เขาก็เบรกรถจึกเลย <laughs> เบรกรถมองค่ะมองเจ๊ก็โบกมือให้ว่าฉันอยู่นี่นะฉันอยู่นี่ คือเราต้องออกไปให้เขาเห็นค่ะ อย่าไปหลบนะคะ โอ้ยทุกคนดู ทุกคนดูค่ะ ดูค่ะ เอาจะดูเก็บค่ะ เนี่ยจะกลับบ้านนะคะทุกคนนี่ เก็บเลยจ้ะไม่รีรอ ขออนุญาตเก็บไปแบบนี้เลยนะคะแล้วไปทำความสะอาดที่บ้านค่ะ โอ้โหงวดนี้แบบ เก็บเห็ดได้แบบ แบบไม่ค่อยสวยงามอะค่ะตามที่เจ๊ตั้งใจไว้อะ เหมือนรีบเหมือนรีบ <laughs> โอ้ยทุกคน ตรงนี้เยอะมากค่ะอันนี้เล็กอยู่ไม่เก็บนะคะ ถ้าสัตว์ป่ามากินเขาก็ จะหาเจอได้ง่ายนะจ๊ะ โอ้ย นี่ค่ะ เยอะนะคะตรงนี้ เยอะมากค่ะ นี่ค่ะดอกเล็กๆก็ยังขึ้นอยู่ อันนี้ไม่เอาค่ะ ส่องดูเจ้ดีๆเด้อพี่นายพรานขา เจ้อยู่โคกนี่เด้อ สงสัยเขาจะไปกันนู่นแหละค่ะป่าลึกๆนู่นนะคะ ไม่ได้ยินเสียงรถแล้วน่าจะขับไปไกลอยู่ ถ้าเราเข้าป่าลึกอาจจะได้ยินเขาคุยกัน เขาวอกันนะคะ เมื่อกี้เขามีรถแบบมีตะแกรงอะค่ะเข้าไป แสดงว่าเขาเข้ามาแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเขาเข้าป่าลึก ปกติถ้าเขาเข้ามาเขาจะเปิดประตูนะคะให้เรารู้ว่าเขาเข้ามา ถ้าเขาเปิดประตูเราจะรู้เลยค่ะ ตอนนี้เขาปิด ปิดแล้วเจ๊ก็เลยไม่รู้ว่า เขาอยู่กันในนี้ไหม แต่เขาไม่ได้อยู่กันแถวนี้เราก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเขาเปิดประตูนะคะทุกคนรถจะวิ่งข้างนอกเยอะมากค่ะเราจะสังเกตได้เลย แต่ถ้าเขาอยู่ป่าลึกๆก็ เราก็จะมองเขาไม่เห็นนะจ๊ะนี่ค่ะสัตว์ป่าเขามากินนี่ เขากินแต่ดอกนะคะทุกคนเขาไม่กิน เขาไม่กินต้น เอาแค่ดอกไป ตรงไหนมีป่าอะไรมันก็เข้าไม่ได้เนาะ บางทีตรงโล่งแจ้งอ่ะเจ๊ก็จะทิ้งเอาไว้บ้างนะคะ ไว้ให้สัตว์ป่ากิน ถึงเก็บไปมันก็เก็บไม่หมดหรอกค่ะทุกคน มันเยอะ เล็กๆอย่างเงี้ยเจ๊ก็ไม่เอาไป เก็บไว้ เก็บไว้ให้มันโตกว่านี้นิดนึงก็ค่อยเข้ามาดูใหม่ ที่เจ๊ทิ้งไว้อ่ะสัตว์ป่ากินหมดแล้วนะคะทุกคนอันดอกเล็กๆอ่ะ สัตว์ป่ากินหมดเลย <laughs> เจ๊เดินไปดูแล้วค่ะโอ้ยเห็ดเหลืองนั่น มีเห็ดเหลืองด้วยค่ะทุกคนนั่นเห็นปะค่ะเห็ดดำเห็ดเหลืองคู่กัน <laughs> โอ้โหขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย เห็ดดำเห็ดเหลืองก็คู่ ขึ้นคู่กันสงสัยที่เจ๊เอาเชื้อมาเททิ้งอะค่ะ เอาตอนตัดไม้ตอนตัด รากเขาค่ะเจ๊ก็ตัดรวมกันเนาะเจ๊เอามาเท <laughs> เขาก็จะขึ้นกันแบบนี้ ขึ้นรวมๆกันแบบนี้ค่ะ ดีค่ะคนเก็บเห็ดจะได้แบบว่า ไม่ต้องเดินหา เจอก็เจอทั้งเหลืองทั้งดำเลยนะคะ อุ้ยดูทุกคนมีแต่ดอกเล็กๆนะ นี่ ดอกเล็กๆเลย มีแต่ดอกเล็กๆค่ะไป ไปต่อกันค่ะอุ้ย อุ้ยนั่นค่ะ เป็นกลุ่มเป็นกอเลยจ้านี่โอ้โหมันยังเล็กอยู่ค่ะทุกคน สายตาเจ้น่ะ หาได้แต่เห็ดเล็กๆค่ะทุกคน ก็ยังเจออยู่จ้า ไปค่ะ เจอเห็ดเหมือนเห็ดเกาลัดจ้ะ ทุกคน ยิ่งเดินยิ่งเจอ นี่คือทางกลับบ้านนะคะ แต่เราวนวนอีกอีกด้านหนึ่งกลับ สวยมากทุกคน เดี๋ยวเขาจะเข้าป่าใหญ่กัน เข้าป่าใหญ่นี่ค่ะ สวยจริงๆค่ะ อุ้ย โอ้โห เนี่ย สวยมาก ทำไมเฮลิคอปเตอร์วิ่งเยอะจังเลยคะวันนี้ ได้ยินแต่เสียงเฮลิคอปเตอร์ เสียงเฮลิคอปเตอร์วิ่งทำไมเนาะ ให้เพื่อนๆฟังเสียงเฮลิคอปเตอร์ค่ะ อย่าลืมใส่เสื้อสีแรงๆมานะคะทุกคนสี แดงๆส้มๆให้เขาเห็นนะคะ ให้ชัดเจน นะคะ สีส้มจัดแจ๊ดเลยแดงๆอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเจ๊ก็ต้องเปลี่ยนเสื้อเป็นสีแดงแล้วค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์นะจ๊ะ โอ้โหทุกคนดู เป็นกอเลยจ้ะนี่ เกือบเหยียบเมื่อกี้ไม่เห็น บรรยากาศในป่าตอนเช้า ดีมากๆค่ะ เดี๋ยวเก็บอันนี้ด้วยโอ้ยหลุดหลุดมือเก็บไปหน่อย นี่ค่ะ เอาดอกใหญ่ไปดอกเล็กไม่เอา อึ๊บอึ๊บ โอ้ตอนนี้เก็บยากนิดนึงป่า ป่าหญ้า ขึ้นในป่าหญ้านี่จะเก็บยากค่ะ ดูสิคะทุกคนอมน้ำเยอะมาก อึ๊บ so สรุปกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ ได้มีแต่ดอกสวยๆค่ะ เต็มตะกร้าพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ กลับเลยจ้า โอ้สวยมากทุกคนค่ะ เนาะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะจ้าทุกคน สวยมากค่ะ มีแต่ดอกงามๆหนุ่มๆทั้งนั้นจ้า เก็บเห็ดข้างๆทางนะจ๊ะ ไม่ได้เดินแบบลึกอะไรมากเนาะ เก็บไม่ถึงชั่วโมงค่ะทุกคน ตกลงแล้วสรุปแล้วไม่ถึงชั่วโมงนะคะ เต็มตะกร้าจ้า ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ